บ่เห็นกันจะเกลือนแล้วเฮาก็รอฟังมัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อมื้อนี้ มาอยู่ที่ตลาดดาวเรืองพี่น้องมาสีมา
มึงเสียตัดคลิปบ่เอาไปคลิปเลยบ่
มากับบ่าวได้มากับซาจูม สิพาบ่าวได้เพิ่นมาอันนั้น เพิ่นสิมาเทิร์นครับเนาะบ่าวได้เพิ่นสิมาเทิร์นแวนเพิ่น โอ้สุดซาจู เออ เพิ่นสิไปหานหานหาน หานน้อยคำหุงเนาะ ไปเบิ่ง เอาคำเพิ่นมาเทิร์นพี่น้องคำเพิ่นมัน ขี้ไข่ลายลายเพิ่นว่า นะหาขายโทรศัพท์ ขาย โอ้มากมาย ใส่สิฮอดจะบ่อยู่ใส่เด้ ย่างไปเลยย่างมาโอ้พี่น้อง อ้าวสาเจ้าเฮ็ดคือคุณนายนี่เว้ย เป็นมากับป่าเพิ่นว่าว่าเด้เนาะ
บ่ครับ
แต่ว่าเรียน เรียนที่ซื้อต่อ
เรียนอยู่
บ่ได้เถอะ
เถอะนะ
เออเถอะ
เถอะเดี๋ยวต้องแสดงว่าสิว่าจังไดมันต้องมีคำเบาอีกแล้ว
โอ้ยสิใหญ่อะ เรามาเทิร์นค่ะจะได้
เพิ่นกำลังปรึกษากัน
เรื่องเรื่องเปลี่ยนเอาสองสลึง
เออมาเปลี่ยน
เรื่องอะไร
แจ๊บขึ้นมาเลยภาษากันก็หอ
ของอะไรวะ
ยอดพี่น้องฮะ เด้ข้างหน้าป้ายป้ายแดงๆอย่างนี้พี่น้อง อ่าครับ นางน้อยครับ คนหลายหลายหาดนี่พี่น้อง หลายกว่า หาดอื่นๆเนาะหาดครับอยู่นี่ ทุกคนนะพี่น้อง คนหลายแห่งพี่น้อง
เรื่องมัน
เพิ่นมีบริการน้ำดื่มฟรีพี่น้องโอเค ชิมน้ำดื่มฟรีกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นลูกพี่น้องเอาใส่เป็นลูก โอ้คนหลายดีพี่น้อง สาวขายกันเยอะ คุณนุกพี่น้อง โอ้ครับพี่น้องเอ้ยอยากมีเงินซื้อเลย ไม่แต่ได้งามๆ บาทหนึ่งเป็นเงินเก็บมื้อนี้ก็ สิบห้าล้านเก้าแสน คนมาเลยไปซื้อเนาะ คนหลายหลายพี่น้อง อาสาจุ่มบ่ซื้อบ่สาจุ่ม
ซาจุ่มซื้อแล้วพี่น้อง ซื้อเลยใส่เลย
เพราะอะไรสไตล์เว้นกันจะเกลือนเขาไปลองฟัง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อมื้อนี้ มาอยู่ที่ตลาดดาวเรืองพี่น้องมาสีมา
มึงเสียตัดคลิปบ่เอาไปคลิปเลยบ่
มากับบ่าวได้มากับสาวจู สิพาวาวดี้เป็นมาอันนั้น เป็นสิมาเทิร์นครับเนาะวาวดี้เป็นสิมาเทิร์นแวนเพิ่น สุดสาวจู โอ้ มันสิไปหานหานหาน หานน้อยคำหุงเนาะ ไปเบิ่ง เอาคำเพิ่นมาเทิร์นพี่น้องคำเพิ่นมัน ขี้ไข่ลายลายเพิ่นว่า หาใครโทรศัพท์ อะไร มากมาย ใส่สิฮอดจะบ่อยู่ไสเด้ ย่างไปเลยย่างมาโอ้พี่น้อง อ้าวสาเจ้าเฮ็ดคือคุณนายนี่เว้ย เพิ่นมากับป่าเพิ่นว่าว่าเด้เนาะ
บ่
เรียนซื้อๆต่อ บ่ได้เทิด
เรียนเป็น เถอะนะ
เออเทิดวะ
เรื่องสองแสนมันสิไปยังไงมันต้องมีคำบอกอีกแล้ว
ซื้อได้อะไรวะกลับมาเลย
เดี๋ยวเลยดิ
เทิร์นเทิร์นโมเมนซื้อเทิร์นโอ้เดี๋ยวคำทับ ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วพี่น้อง
เอาเห็นกันนะวะ
เนี่ย
สาวจุ่มไปแลกเงินตายอีกแล้ว สาวจุ่มมันสิไปแลกเงินพี่น้อง
แลกเงือกอีกแล้วเงือกใบซ่าวาดเนาะจะไปแลก
เงินไว้สาวาสิไปแลกเอาไว้ร้อยบาท สาวจุ่มสิไปแลกเงินหรอ
ลืมมาว่าอ่ามีหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญจะพันสิบเจ็ดพันเนาะ ลืมมาว่าเว้ย
สาวจุมาแม่พี่น้องสาวจุ
เมเซียซะเลย
สาวจุมาแม่
เมษาจุ่มเสียเนาะ
นั่งทางเขาอยู่นี่ไหม
ว้าวนี่หลายคำเลยยิ้มเปิดเปิด รอมันจะรอเกินนะนะแบบว่า
ทางเขาอยู่นี่เด้อ
ตาจุ่มมันไปห้าแม่มันกับพี่น้องแม่เป็นมานะ แท็กซี่อยู่ใส่ โทรศัพท์กับว่ามีโทรหากัน
พวกก็เฮาส่ง ชายบ่าวลาว
ตอนนี้เขาออกจากลาวเครื่องมา
ดาวเรื่อง
แฟนชิพ
มาอยู่ แฟนสิบหมอ
แฟนชิพโมโอ้ห่านปุ่มเป่าเขาบอกท่านเปิดสันพี่น้องเขามากลางเพลเนาะ
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง
<laughs> โอ้ปุ่มเป่าแตกเดินโยบรถ โอ้มีสาวสาวนักเรียน มาย่ำย่ำแรงเออย่ำกลางเพลบรรยากาศกันเป็นแปลนแนวนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะตาคำๆนี่ เต็มเบิดอะไรนี่ ไหนเราจะขึ้นเราสิเขาไปนะเนาะพี่น้อง เย็นเจี๊ยบเลยเขาไปนะ สิพาเราได้ไป ดินของดิน
ซื้ออันนี้ลูกกิ้งนี่นะเถิดเนี่ยในเวียง
โลออนของทางกี่เหไปซื้อของทางกี่เห เนาะ แอนซีโมปากเส ขายเครื่องหลายไป นี่พี่น้องต้น มาได้เขาอื่นย่างนี่มาได้ อ่ะ
ลุงเจริญ ใช่
อ๋อ
คริสต์มาส
ต้นนี้ต้นคริสต์มาส แล้วมาได้ไปดินของดิน โอ้หลอกสกุลสกุระ หลอกสกุระก็มาอยู่พี่เซย ของปลอมเลย ของปลอม <laughs>
นั่งก่อนพี่น้อง
มาได้เห็นแต่อยากดินเนาะของดิน
พี่น้องเงินเงินเข้าไพ่เด้
วันที่ขึ้นไปชั้นสองไป พี่น้องมาสิขึ้นหัวกันไดเลื่อน ไปซื้อ ยังวะไปซื้อของใต้กี่แห่เนาะวะได้เนาะ กี่แห่มินได้ พี่น้องอยู่ชั้นสามสิมีโรงหนังเนาะมีอย่างเมเจอร์ เบาถือกูบ่ โอ้ยพี่น้อง อันสิ ถ้ามายามแดงๆนี่คนสิหลายกว่านี้ มายาม ชั้นสองกับ สิขายพวกเสื้อผ้าขายนะพุตี้ย่างไปทางเลย ย่างก่อนดิ เดี๋ยวไปเบิ่งราคา หาซื้อมีเพชรว่าซะดิ มีเงินหาชิบพัน
อย่างงานที่กูสิไปขายให้
เอาพี่น้องห้าสิมาซื้อของตาแย่ของตาแย่เอาเหลือเลย ไปอยู่อยู่เบื้องกูเนาะ ย่ามมีคนสีตัวมีร้ายกันเลย
สุดคุ้มหนึ่งแถมหนึ่งเพิ่นว่า
โอ้ตัวนี้อันนี้สี่สิบพันเดียว โอ้ ลืมกันกับตัวเป็นของของเดียว นี่สามสิบพันสมอง ตัวนี้ของผู้หญิงมาวะ
ผู้ชายใส่ก็ได้
นี่สามสิบสองพัน สามสิบหกพัน พี่น้อง
เอาใส่แล้วกำลังเดือกเนาะแต่เช้าเจียวว่าแต่ว่า
เราไปย่างให้ก่อนมีฝาก
มีหลากหลายให้เลือกเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้สามสิบเจ็ดพันแค่นี้แต่เราจะตั้งนี้มาเนาะ ถ้าซื้ออยู่เราก็สามสิบหกนี่ อยู่ นำมานำมาท่านผู้ชมท่านผู้ชม นี่นี่ดีกว่าในวันนี้ ซื้อตามนมมือกิน
ซื้อตอนเมื่อเพื่อเพื่อมีดุเด้ คบกันเดือนเดียวมีดุเลยเธอซ่า
ตายไหมที่
อืม กูไปบีบกู
ฮะอยากไปเยี่ยมมามาอยู่บนเก่า
กูไปบีบตัวปดเออนั่นบีบเสียงขึ้นจะได้จะว่าบันทึกเด้อ
ก็บันทึกแล้วไปบีบนี่นะก็บีบเสียง
มันดื้อ
ตัวนี้ก็สิเป็นพวก เนี่ยท่าหนาเนาะ มาอยู่บนเก่าอีกแล้วพี่น้อง
เบิ่งเหี่ยวเหี่ยววะนี่
แต่แมนแมนแวกแวกแบบมันสีเหนียวก็เยียว
นี่แหละ ซื้อว่า
เหนียวคักเลย ซาหัวแชมพูทงหนึ่งยังยังก็ออกอยากออก ซื้อตัวถึกๆนี่มันบ่มันบ่มี
เกิดกลุ่มรถนะครับ เย็นแบบ
ขออภัยสินค้า จะหมดแล้ว เอาตัวนี้ซะ พี่น้องนี่เราใส่สิ
เท่าไหร่ฮะ
สามสิบพัน ไป มันย่างไปเบิ่งอยู่
ไปจ่ายเงินอยู่ใช่
ใจอยู่คนแหล้ว กระป๋องยูโรซ่า ที่นี่ดี อะไรวะ สามสิบพัน
สามสิบ
ของลาวของลาว มาเบิ่งมาเบิ่ง มันมีวันมาสมเลย
มีเนาะ
ที่มหาพระ
เยอะแยะ
มีเฟอมีเฟอ สี่ปัญหาซ้ำกับอยู่บ้าน ไปบ่ซื้อดอกเพราะอะไรอะไรอันเดียวนี่ ดีใจอะไรอันเดียว ไปพี่น้องให้เอาใจเนี้ย
เอาเยี่ยวที่ซื้อเยี่ยว
ว่านี่จะซื้อเกี่ยววะ
เอาถือ
ว่านี่มันสิไปซื้อแว็กผ้าผมเนาะ
เอาหอมบ่ หอมบ่ดิ
น้ำหอม
บ่
หอมอยู่ตอนสีเอ็ดยางบ่ทันบิด
แม่นบ่
หัวเฮืออันก็เคยไป
เคยไหวบ่
น้ำหอมอันนั้นนะหอมอาดิดาสอาดิดาสนะ
บ่มี
แสนปลายนะ
สามสิบแปดตัวสามสิบบ่มีบ่ ตัวสามสิบเพราะว่าปรุงหน่อยขนาด
นี่ตัวมีแต่สามสิบแปดเนาะ ตอนนั้นตอนข้าวก็ใส่อันมีแต่สหาพระบ้าน
อืม ไป
นี่นี่ขอยเศร้าใส่แต่ขอยขี้ขานซาหัว
ได้ เยี่ยวแต่พี่น้องผมจากอันนี้ลาย ไป จ่ายเงิน
ไปไปไปเอาถือมาก่อนเนี่ย
นะ
จะไปจ่าย ไปจ่ายตังค์ก่อนพี่น้อง ว่าเลยว่าไปว่าเลยว่าไป อ่ะจ่ายจ่ายก่อนเดี๋ยวกูจะเอาให้ หกสิบแปดพัน